สวัสดีครับเภสัชเกรียนลักกี้คนเดิมด้วยครับ ใครนอนไม่หลับหรือหลับแล้วตื่นกลางดึกบ่อยๆทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนไม่พอก็อาจจะทำให้ขุมตาดำได้นะครับอุ้ยขุมตาดำมาซะทำให้ขอบตาดำนั่นแหละครับผม ร่างกายอ่อนเพลียหงุดหงิดโกรธง่าย เสี่ยงต่อการจะไปวางมวยกับเพื่อนร่วมงานเนาะส่งผลกระทบต่อกระบวนการคิดการใช้เหตุผล ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ ส่งผลให้ไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ประมาณว่าขี้ลืมง่ายด้วยนะฮะ
สั่งส้มตำปูปลาร้าให้กินหน่อย
อ๋อโอเคได้ครับตำซั่วเนาะ
ไม่ใช่ตำปูปลาร้า
เอา เอาตินี่แค่เบาๆด้วยครับ แต่ถ้านอนไม่หลับหรือพักผ่อนไม่เพียงพอต่อเนื่องกันหลายๆวันแล้วล่ะก็อาจจะนำไปสู่โรคต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นโรคซึมเศร้า เสี่ยงเกิดอาการประสาทหลอนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการหูแว่วหลงผิดระแวงกลัวคนมาทำร้ายเป็นต้นนะครับ ดังนั้นบดีแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะนอนไม่หลับติดต่อกันบ่อยๆเนาะผมเลยมีวิธีที่จะช่วยให้ทุกท่านนอนหลับได้ง่ายขึ้นมาแนะนำนะครับ แต่ถ้าทำตามที่ผมบอกแล้วยังนอนไม่หลับอีก ผมก็มีสารที่จะช่วยเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพในการนอน เพื่อเช้าที่ดีกว่ามาแนะนำนะครับ แต่ก่อนจะไปดูผมรบกวนทุกท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามให้กับช่องเภสัชเกรียนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้มันเป็นสีทึบไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปต่อไปมันจะได้เด้งเตือนทุกท่านเด้อสำหรับวิธีที่จะช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น ผมก็เคยทำในสองคลิปนี้แล้วนะครับ มีทั้งแนะนำอาหารที่จะช่วยให้นอนหลับได้ง่าย และวิธีที่จะช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น แต่ในคลิปนี้ผมจะรวมเนื้อหาจากสองคลิปมาสรุปสั้นๆให้ทุกท่านฟังนะครับ ใครสนใจดูแบบละเอียดค่อยเข้าไปดูแต่ละคลิปในช่องเภสัชเกรียนได้เลย แต่ต้องดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีทีเด็ดมาแนะนำด้วยเด้อสำหรับวิธีที่ช่วยให้นอนหลับได้ง่าย ก่อนอื่นแล้วทุกท่านต้องปรับอุณหภูมิห้องให้พอเหมาะก่อนนะครับบ่ร้อนไปหรือว่าเย็นเกินไป เอาประมาณที่ตัวเองรู้สึกสบายก็พอนะครับ แล้วต่อไปก็คือทำให้ห้องมืดสนิทที่สุด คือปิดทุกอย่างเลยนะครับ ปิดทีวี ปิดไฟจากมือถือ ถ้ามีม่านก็รูดม่านไปเลยนะครับ เพื่อบ่ให้แสงจากข้างนอกมันเข้ามารบกวน แต่ถ้าปิดม่านแล้วมันยังมีแสงเล็ดรอดเข้ามาได้อยู่ ถ้าทุกท่านมีผ้าปิดตาก็เอามาปิดตาโลดเด้อครับ จะได้หลับแซ่บบ่มีแสงมารบกวนนะครับผม ขั้นต่อไปก็คือทำให้ห้องเงียบที่สุดนะครับ โดยเราต้องปิดประตูปิดหน้าต่างให้สนิท แต่ถ้ามีเสียงหมาเห่า เสียงเด็กร้อง เสียงข้างบ้านจัดงานปาร์ตี้แบบนี้เนาะ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากเนาะครับ ในเมื่อเงียบไม่ได้แล้วก็เปิดเสียงเพลงคลาสสิกบรรเลงเบาๆ บอกงั้นก็เปิดเสียงน้ำตก เสียงธรรมชาติ เสียงน้ำไหลอะไรแบบนี้ ซึ่งไอเสียงต่างๆ เหล่านี้จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปก็คือให้เอาเท้าออกมานอกผ้าห่มนะครับ เพราะว่าเท้าจะช่วยระบายความร้อนได้ดีทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปก็คือหยุดคิดเรื่องที่เครียดนะครับ อย่างเช่นพวกเรื่องงาน เราอาจจะหันเหความสนใจด้วยการ นับแกะสุดคลาสสิกนะครับ หรือบอกงั้นก็จะเป็นการนับถอยหลังจากร้อยไปศูนย์นะครับ ซึ่งจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น หยุดคิดเรื่องเครียดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าทำทุกอย่างที่ผมบอกไปแล้วยังนอนบ่หลับอีก ก็อย่าพยายามฝืนให้ตัวเองหลับมากเกินไปนะครับ ในเมื่อนอนบ่หลับก็อาจจะลุกขึ้นมาสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าอ่านหนังสือก่อนนะครับ เพื่อให้หลุดพ้นจากความเครียดที่พยายามจะทำให้ตัวเองนอนหลับให้ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าทำไปแล้วยังนอนบ่หลับอีก ก็อาจจะต้องลุกไปหาอะไรกินเนาะ แล้วอะไรล่ะที่จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ง่าย อะไรที่ว่านั้นก็อย่างเช่น กล้วยหอม ซึ่งมีแมกนีเซียมช่วยให้เราผ่อนคลาย และมีทริปโตเฟนที่ช่วยเพิ่มการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งจะทำให้เราง่วงนอน ปลาทู ปลาแซลมอน ปลาทูน่า อาจจะเป็นปลาทูน่ากระป๋องก็ได้เด้อ ใครนอนบ่หลับบ่อยๆ พกติดบ้านไว้ก็ดีคือกันเด้อครับ เพราะว่าปลาเหล่านี้มีแมกนีเซียมสูง และมีซีโรโทนินสูง ช่วยให้หลับได้ง่ายเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่หาง่าย ๆ ก็คือนมนะครับผม แต่ขอเป็นรสจืดนะครับ ไม่เอาแบบมีน้ำตาลเด้อ เพราะว่าน้ำตาลมันจะทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่า ตื่นอีกได้บาททีนี้นะ หลักๆ เอาประมาณนี้นะครับสำหรับอาหารทั่วไปที่หากินได้ง่าย ถ้าเกิดใครนอนไม่หลับหาอาหารเหล่านี้ทานก่อนนอนดูนะครับ แต่ถ้าบ่ได้ผลอีกก็มาดูกันที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกันบ้างนะครับ แล้วจะเลือกให้มีสารอะไรบ้างล่ะ ที่จะช่วยทำให้เรามีประสิทธิภาพในการนอนหลับได้ง่าย นอนหลับได้ดีขึ้นเนาะ มาดูกันที่ตัวแรกที่ควรมีเลยนะครับ นั่นก็คือสารที่มีชื่อว่า แอลกลูตามีน เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่แม้ร่างกายจะสร้างขึ้นเองได้ แต่ตอนที่เราอายุเยอะขึ้นสารเหล่านี้จะถูกสร้างน้อยลงนะครับ ก็เลยอาจจะพบว่าคนที่มีอายุเยอะขึ้น อาจจะนอนหลับได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งประโยชน์ของเจ้าแอลกลูตามีนนี่มีเยอะมากเลยนะครับ ทั้งช่วยบำรุงสมองลดความเครียด แล้วอีกอย่างหนึ่งกลูตามีนก็เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่ากาบา ซึ่งมันทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลในสมอง ช่วยให้สมองเกิดการผ่อนคลาย ลดอาการวิตกกังวล ลดอาการนอนไม่หลับได้เด้อ อีกทั้งตอนกลูตามีนเข้าสู่ร่างกายแล้วจะถูกเปลี่ยนไปเป็นกลูตาเมตซึ่งเป็นหนึ่งในสามสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยในตัว ประโยชน์ของกลูตามีนยังบ่หมดเด้อ มันยังช่วยเสริมสร้างและป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ คนที่ออกกำลังกายยกเวท นักกีฬาแบบนี้เขารู้กันนะครับว่ากลูตามีนนี่เป็นโครงสร้างสำคัญของกล้ามเนื้อ อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณกรดแลคติกที่มันทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนล้าระหว่างออกกำลังกายได้นำเด้อ ขอประโยชน์ของกลูตามีนอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เจ้ากลูตามีนมันยังช่วยกระตุ้นให้มีการหลั่ง growth hormone เพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าเลยนะครับทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดอาการเครียด และช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น หลับสนิทขึ้นนำเด้อครับเด้อ ประโยชน์หลายๆเนาะกลูตามีนนี่ตัวที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือไกลซีน ซึ่งมีงานวิจัยที่ให้อาสาสมัครรับประทานไกลซีน สาม กรัมก่อนนอน พบว่าอาสาสมัครมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น โดยให้ทำแบบสอบถามพบว่ามีความพึงพอใจในการนอนที่ดีขึ้น นอนหลับได้ง่ายกว่า ใช้เวลาในการที่จะทำให้ตัวเองนอนหลับนี่ครับน้อยกว่า และเปอร์เซ็นต์การหลับขณะที่อยู่บนเตียงนี้ สูงกว่ากลุ่มที่ได้ยาหลอกนะครับ นอกจากจะช่วยให้นอนหลับลึกได้เร็วขึ้นแล้ว สรรพคุณอื่นๆของไกลซีนก็มีนะครับ อย่างเช่น ช่วยให้เซลล์ผิวมีความชุ่มชื้น รักษาความยืดหยุ่นของผิวหนัง ช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมเป็นต้นนะครับ อีกอย่างไกลซีนก็เป็นหนึ่งในสามของสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนเช่นกันนะครับ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระทำให้การเสื่อมของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานี่ช้าลงนะครับ ตัวที่สามที่จะช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายก็คือ แอล-อาร์จินีน เจ้าตัวนี้เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารหลายชนิดในร่างกายของเราเลยนะครับ ดังนั้นมันเลยช่วยปรับสมดุลต่างๆในร่างกายของเราให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ที่เด่นๆเลยถ้าพูดถึงอาร์จินีนก็จะทำให้นึกถึงไนตริกออกไซด์นะครับ ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยทำให้หลอดเลือดขยายตัวทำให้อวัยวะต่างๆรับออกซิเจนจากเลือดได้มากขึ้น ซึ่งมีผลดีต่อร่างกายอย่างเช่นทำให้ความจำดีขึ้น เพิ่มความทนทานต่อการออกกำลังกายเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วอาร์จินีนยังช่วยเพิ่มระดับโกรทฮอร์โมนอีกด้วยทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายลดความเครียดทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นหลับสนิทขึ้นนะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อไหนมีสารสามชนิดนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ จะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่าย ลดความเครียดได้ดี หวังว่าทุกท่านได้ทำตามคลิปนี้ กินตามวิธีในคลิปนี้แล้วทุกท่านจะนอนหลับได้อย่างสบาย หลับสนิทถึงเช้ากันนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย